OPPO A18 สมาร์ทโฟนน้องเล็กสุดคุ้มในราคาใหม่เพียงแค่ 4,199 บาท สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
ใหม่ OPPO A18 สมาร์ทโฟน 4G ดีไซน์
รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน โทรศัพท์มือถือ OPPO A18 โทรศัพท์มือถือน้องเล็กราคาประหยัดที่จะมาพร้อมกับความสามารถในหลาย ๆ ส่วนเลยทีเดียวนะครับ จากตอนแรกเนี่ยเขาเปิดตัวอยู่ที่ 4499 ตอนนี้ลดราคาเหลือ 4199 นะครับ ตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมวันที่ 14 เป็นต้นไป ตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จะให้แรมมา4 GB ROM 128 ครับ และหน่วยความจำเพิ่มเติมอีก4 GB ด้วย ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยทำงานได้ค่อนข้างโอเคเลย หน้าจอ refresh rate 90 Hz นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของ Ultra Volume นะครับ ช่วยเพิ่มระดับเสียงขึ้นถึง 300% เมื่อใช้ลำโพงนะครับ ในส่วนของคุณภาพก็จะไม่ลดลงด้วย และในเรื่องของระบบกันน้ำ IPX4 ครับ USB Type C อันนี้มาตรฐานเยอะเนาะ OPPO A14 นั้นจะมีดีไซน์ของตัวเครื่องลักษณะทรงเหลี่ยมครับ ตัวเครื่องน้ำหนักค่อนข้างเบา จับถือง่ายนะครับ โดดเด่นเรื่องของเขาเรียกว่า Oppo Gold นะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Oppo ก็คือ2สีสะดุดตาในดีไซน์ฝาหลังของเขานะ ในเรื่องของ Going Blue นะครับ นี่คือสีไฮไลท์ แล้วก็สีดำคือ Going Black ภายในนะครับ มีในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ให้มา 5,000 มิลลิแอมป์เลยนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่องด้วย และนี่ก็คือโทรศัพท์มือถือหนึ่งรุ่นนะครับ ที่มีการปรับราคาลงมา หากใครสนใจนะครับ ลองไปเล่นเครื่องจริงที่ช็อปได้เลยนะครับ ถูกใจแล้วค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย